ฝันที่มันผ่านมาที่หนูฝันเห็นเจ้าเมืองเห็นอะไรมาปุ๊บหนูตื่นมาปุ๊บหนูจะเขียนใส่กระดาษเลยเพราะว่าหนูมีทั้งชื่อเจ้าเมืองด้วยชื่อหนูเองด้วยสมัยก่อนด้วยหนูฝันแบบตัวหนูเลย สมัยก่อนว่าหนูชื่ออะไรอย่างเงี้ยเจ้าเมืองชื่ออะไร
อืม อ๋อ
อืม
ค่ะหนูจะเขียนใส่กระดาษหมดเลยแต่ว่าหนูเอาไว้ให้น้าหนูแล้วน้าหนูก็ลืมแล้วด้วยว่ากระดาษแผ่นนั้นอยู่ที่ไหน
ขนาดนั้นเลย
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมมาตามเลขความฝันที่ฝันแม่นนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวงวดนี้น้องเขาบอกว่า ฝันอีกแล้วนะครับหวยมาแล้วสองปีเต็มๆสองปีซ้อนนะครับ งวดนี้ฝันแล้วนะครับ คุณผู้ชมฝันได้เลขอะไรไป เราไปติดตามรับชมกันไปกันเลย
เฟิร์นนะครับผมพี่เฟิร์นก็ว่าได้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับน้องเฟิร์นครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้อง
ครับอืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฟิร์น
นะครับ
น้องเฟิร์นคนฝันแม่น
ก็
ฝันแม่น
ฝันแม่นเนาะนะครับก็
ครับแล้วก็ ดูแลต้นมะขามอยู่นี่
ผมได้ได้ข่าวว่าได้เลขมานี่สองปีแล้ว
ครับผม
ค่ะ
อ้าวผมบ่มีไม้เด้อดังๆเลย <laughs> เออดูสองปีแล้ว
ปีสอด
ค่ะใช่ค่ะ
อืมงวดงวดที่แล้วเนี่ยได้ข่าวว่าสามตัว
เข้าเต็มเต็ม
งวดที่แล้วถูกสามตัวเลยค่ะเก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เก้าเจ็ดเก้า
เราเจ็ดก็เป็นเป็นเลขเป็นเลขที่จุดธูปเนาะครับเนาะตอนนี้เนาะจุด
ครับเก้าเจ็ดเก้า
ใช่ค่ะ
ธูปขอน้ำต้นมะขามเนาะครับเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีการบนด้วยเนาะที่เรามาทำคลิปวันนั้นเนาะ
ครับมีการบน
มีการบนได้ว่ามีหมอลำมาเล่นเนาะวันนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะถ้าถ้าถูกสามตัวตรงก็จะเอาหมอลำมา
อ๋อครับ
อื
มา
อืม
ครับ
แก้บนค่ะ
ก็เข้าเต็มเต็มเลยได้ได้จัดเลย
ม
ใช่ค่ะก็เลยเอามาลงเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
ก็ ก็คือส่วนมากนี่เราจะขอจากต้นมะขาม
ค่ะ
อ่ะมันมีที่มาที่ไปไหมครับต้นมะขามเนี่ย
หนูไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูมาอยู่ทีหลังแต่ว่าก็เห็นต้นมะขามนี้ตั้งแต่ตั้งแต่หนูเกิดมาหนูก็เห็นเลยเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่ใช่คือก่อนที่เราจะได้ตัวเลขจากนี้นี่เรามีฝันมีอะไรเกี่ยวกับต้นมะขามไหม
ต้นมะขามหนูไม่แน่ใจแต่ว่าเคยฝันเห็นเจ้าเมืองที่นี่ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ครับเป็นเป็นเจ้าเมืองเนาะ
อืม คิดนึก
แต่แถวนี้มันก็สิมีแต่กระดูกเนาะกระดูกโบราณกระดูกโบราณ
แม่นแม่น
ใช่ค่ะ
หลายแฮง
อืม
ค่ะ
อืม
ผมคิดว่าอยู่ตรงนี้คิดว่าน่าจะฝันเกี่ยวกับต้นมะขามหรือมีเอ่ออะไรคุ้มครองต้นมะขามเจ้าที่เจ้าทางอย่างนั้น
แถวนี้เขาจะขุดเจอบ่อย อืม
ค่ะส่วนมากหนูก็จะมาไหว้ตลอดมาขอโชคขอลาภตลอด
อ๋อ ครับ
แต่ว่าก็เวลานอนอยู่ในห้องก็จะมีเคาะประตูบ้างเคาะหน้าต่างบ้าง
อืม
อือฮึ
ประมาณนี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเดินลากขาบ้างค่ะ
อ๋อ
อ่า
แค่นั้นน่ะค่ะ
อืม อืมแต่
แต่ไม่แน่ใจว่ามาจากต้นมะขามหรือเปล่า
เอ่อแต่จะแต่ยังไม่เคยเห็นตัว
ค่ะ ไม่เคยค่ะหนูไม่เคยเห็นค่ะแต่ส่วนมากได้ยินแต่เสียง
อื
มากกว่าค่ะ
ม
ได้ยินแต่เสียงเนาะ
ค่ะ
ตัวเลขที่เราได้มาสองปีนี่เอ่อส่วนมากเราจะได้จากความฝันหรือว่ายังไงครับ
ส่วนใหญ่จะเขียนใส่กระดาษ ค่ะหนูจะเขียนว่า
เขียนแล้วเขียนแล้วก็
เออ เลขตัวนี้เลย สาม ตัวบ้าง สอง ตัวบ้าง แล้วก็บนว่าขอให้ออกเลขนี้นะที่หนูเขียนลงไปในกระดาษ
อ๋อ อ๋
เขียนเลข
ค่ะ
อ
ที่ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะ
อื
ครับ
แล้วก็ออกจริง
ม
แล้วก็ออกจริงๆ
แล้วก็ออกค่ะ
อืม
ๆค่ะ
สองปีนี่ยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับ
ก็หลุดบ้างค่ะ ก็มีแบบงวดเว้นงวดบ้าง
อ๋อ
สอง งวดบ้าง
อื
แค่นั้นน่ะค่ะ
อืม
แต่ว่าถูกมาเรื่อย
ม
ๆ ค่ะ
ก็ถือว่าเราได้โชคอยู่เรื่อย
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้จะมันโศกดีโศกหมานเนาะเออนะครับ
ๆใช่ครับ จนได้บ้านได้รถแล้วครับรถก็ได้ใหม่ๆเลยครับนี่
แต่
อ่ะจริงเหรอ
อาค่ะ
รถก็ได้ใหม่ๆเพิ่งได้มาครับ
รถเพิ่งออก
ได้ได้เพราะเสี่ยงโชคเนี่ยนะ
ถูก ถูกรางวัลจากต้นมะขาม
โอ้แล้วรางวัลใหญ่สุดนี่คือได้เยอะขนาดไหนครับ
<chuckles> ไม่ค่อยเท่าไรหรอกค่ะ
ขอ
<laughs> จาก
<laughs>
ขอสงวน
เป็นเป็นเป็นลอตเตอรี่เนาะ
แต่ว่าความฝันความฝันอีกว่าฝันเห็นพญานาคเนาะ
ค่ะ
ฝันเห็นพญานาค
เคยเคยฝันเห็นพญานาคครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่ว่าวันนั้นอะที่ว่าพญานาคนี่
เคยฝันเห็น สอง ครั้งพญานาค
สองครั้ง
ครั้ง
ค่ะครั้งแรกนี่ฝันเห็นตอนที่ออก
อืม
ห้าหนึ่ง อะค่ะ ห้าหนึ่ง หรือ หนึ่งห้าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ครับ
ฝันเห็นว่าพญานาคสีดำ
อืม
อืม
ตัวใหญ่เลย
อ๋อ
ครับ
อืม
แล้วก็มีอยู่ ห้า หัว เขาแผ่หัวออกมาเลย
โอ
อ๋
้
ค่ะ
อืม
อ
ก็เลยตีเป็น ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
อ๋อ
ก็เลยซื้อทั้งลอตเตอรี่ทั้งนั่นแหละค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยได้มา
อื
ตรงนั้นน่ะค่ะ
ม
โอ้สุดปังเลยครับ
แล้วก็ครั้งที่ สอง ก็ฝันเห็นตรงข้างหลังบ้านนี่แหละค่ะ
อืม
ตรงทุ่งนา
ครับ
พญานาคสีดำยาวเลยคู่กับ
อืม
เอ่อ คล้าย ๆ งูเหลือมนะคะ เป็นสีออกทอง ๆ เหลือง ๆ
อืม
อืม
เขาจะอยู่คู่กัน
อ๋อ
ค่ะ
อืม
พาดมาทางสวน หลังสวนน้าเลยอะค่ะ
อ๋อ
ตัวยาวเลยค่ะ
อืม
สีดำ
ครับ
ตัวใหญ่มากค่ะ
อืมก็ให้โชคมาตลอดนะครับ
ค่ะ
แล้วเรื่องที่แตกดังขึ้นนี่เพราะเอามาลำมา
<chuckles> เขาบอกว่าเอามางานอะไร
<laughs>
เอาว่า
เอ
อะไรเขาก็ถาม
งานอะไร
ไอ้เราก็บอกตรง
อ
ๆ ว่าเอามาแก้บนเขาก็ถาม
แก้บน
" แก้บนอะไร
อืม
อะไรยังไง
อืม
อ๋อ
ถูกหวยเหรอ?"
อืม
ครับ
เขาก็เลยมากัน
อืม ชาวบ้านยังไม่รู้เลยใช่ไหม
ไม่รู้ เพิ่งมารู้ตอนเอา
<laughs>
ตอนเรามาเรามาเลยเนาะ
<chuckles> เอามาแก้บนค่ะ
อ๋อ
เออนะครับก็แก้บนวันนั้นก็เลขที่อยู่ในต้นมะขามใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ล่าสุดนี่ได้ข่าวว่าหลังจากที่บวงสรวงไปมาฝัน
ค่ะ เพิ่งฝันเมื่อ เมื่อวานก่อนนี่แหละค่ะ
อ๋อฝันได้สองสามวันแล้ว
อืมฝันเมื่อวานก่อน
ฝันว่าซื้อเลข เราก็เขียนใส่กระดาษเลย เก้าสองศูนย์
อืม
ค่ะ
เก้าสองศูนย์
ใช่ค่ะ ว่าเราซื้อเลขนี้
อืม
ครับผม
ฝันว่าซื้อเลข
ค่ะ
ในในฝันนี่ยังยังไม่รู้ว่ามันออกหรือยังใช่ไหม
เก้าสองศูนย์
ใช่ค่ะ ไม่รู้ว่าออกหรือยัง แต่เขียน จำได้ว่าเขียนใส่กระดาษนี่คือ เก้าสองศูนย์ ค่ะ
อืม
อันนี้ก็คล้ายๆเหมือนก่อนหน้าที่เราจะอ่าได้ตัวเลขคือเราเราจะเป็นคนเขียน
ค่ะ
อืมแล้วก็มาบนบานว่าขอให้เลขที่เราเขียนนี่มันออก
ค่ะ
อืม
ความฝันนี้คล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับ
คล้าย ๆ ค่ะ
อืม แล้วแล้วมีฝันว่ายังไงต่อบ้างครับ
ก็ประมาณนี้ค่ะที่ฝัน
ประมาณนี้
แล้วเราก็ตื่นมา
อืม
ตื่นปุ๊บเราก็มาพิมพ์ใส่โทรศัพท์ เก้าสองศูนย์
อ๋อ
กลัวลืม พอดีหนูเป็นคนขี้ลืมด้วย
กลัวลืมอ๋อ
เอ่
อ๋
<chuckles>
อ
อกลัวลืม
ค่ะ
ก็ฝันนี่ดึกขนาดไหนครับ
ฝันน่าจะประมาณตี สอง
อืม
ค่ะ
กำลังดีเลยเวลา
กลัวลืมการลืมนี่คือเขียนใส่โทรศัพท์เลย
การลืมมันต้อง ใช่ค่ะ เหมือนความฝันที่มันผ่านมาที่หนูฝันเห็นเจ้าเมือง
อืม
เห็นอะไรมาปุ๊บ หนูตื่นมาปุ๊บ หนูจะเขียนใส่กระดาษเลย
อือฮึ
พอทนี้หนูเอาไปให้น้า
อืม
น้าสอน่ะค่ะ สอกระดูกผีน่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ เป็นคนเก็บไว้ แต่ตอนนี้แกก็จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่าหนูมีทั้งชื่อเจ้าเมืองด้วย ชื่อหนูเองด้วยสมัยก่อนด้วย หนูฝันแบบตัวหนูเลย
อื
สมัยก่อนว่าหนูชื่ออะไร
ม
อย่างเงี้ย เจ้าเมืองชื่ออะไร
อ๋อ
อืม
ค่ะ หนูจะเขียนใส่กระดาษหมดเลย
ขนาดนั้นเลย
แต่ว่าหนูเอาไว้ให้น้าหนูแล้ว น้าหนูก็ลืมแล้วด้วยว่ากระดาษแผ่นนั้นอยู่ที่ไหน
อ้อ
อืม
ค่ะ ประมาณปีหนึ่งแล้วล่ะที่หนูฝัน
สิ่งนี้เป็นถือว่าเป็นประหลาด
อืม
ปีกว่า
มากเลยเนาะฝันเห็นเจ้าเมืองแล้วก็มีชื่อสมัยแต่ก่อนด้วย
ครับ แล้วแล้วในในความ
ใช่ค่ะ
เจ้าของ
ฝันเอ่อเห็นเจ้าเมืองแล้วตัวเองในในฝันน่ะเป็นอะไรครับ
เป็นเหมือนสนมเขา
เป็นเหมือนสนมเขาอ๋
เป็นสนม
ค่ะ
อ
เป็นสนม
เป็นสนมของเจ้าเมือง
ใช่ค่ะ
เอ่องวดนี้นี่มั่นใจไหมครับ
งวดนี้
อืม
ไม่แน่ใจว่ามั่นใจหรือเปล่า แต่หนูชอบเลขนี้อยู่นะคะ เก้าสองศูนย์
อืม
เก้าสองศูนย์คือเลขความฝันเจ้าของเนาะ
ชอบมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
แต่แต่เรายังไม่ได้เขียนตัวเลขแล้วเอามาขอท่านใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้คือในความฝันเลย
อืม
อืม
ในความฝัน
ปกติเราเราจะเขียนเป็นตัวเลขแล้วก็มาขอกับ
มาขอ
อืมต้นมะขาม
ใช่ค่ะ
แต่งวดนี้ไม่ได้ยังไม่ได้เขียน
หนูคงจะเขียนเลขนี้แหละค่ะ
ตัวนี้แหละ
หนูจะเขียนเลขนี้แหละค่ะขอ
จะเขียนเลขนี้เลย <chuckles> เก้า
เลข
<laughs>
เก้าสองศูนย์
เก้าสองศูนย์เลย
โอ
ค่ะ
เออจะเขียนเลข้เก้าสองศูนย์
ได้ได้หางเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝันเห็นแค่ สาม ตัวนี่แหละค่ะ
เพราะว่าเป็นฝันโค้งสุดท้ายเลยเนาะ โค้งสุดท้ายเลย เพราะว่าวัน
ครับ
สองสาม วันที่ผ่านมาเรามาทำคลิปอยู่เนาะ พี่แกยังไม่ได้ฝันเนาะ
ครับ ยังไม่ได้ฝัน
ยังค่ะตอนนั้นยังไม่ฝันเพิ่งมาฝันตอนกลางคืนค่ะ
ครับผมตอนนี้เป็นโค้งสุดท้ายเลย อาเป็น เป็นโค้งสุดท้ายแล้ว แล้วถือว่าเป็นวินาทีสุดท้ายด้วยนะครับผม
ครับ
ก่อนหวยออกนะครับผม ก็ถือว่าเป็นความฝัน
ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายของเราเลยแหละงวดนี้เนาะนี่นะครับก็คือเลขหางมีเลขหางประทัดด้วย
ใช่ครับผม ฝันดี
หาง
ค่ะ
ตอน
ประทัด
ตอนแก้ตอนแก้บน
สรุป ครับผม ก็สรุป
เลขหางประทัดตอนแก้บนก็คือเลขอ่าสี่เก้าแปดเนาะ
สรุปได้เลยนะครับท่านผู้ชม สี่เก้าแปด ครับ
แล้วก็สามสี่
สามสี่
แล้วก็เลขธูปที่จุดตอนแก้บนก็คือเลขเจ็ดหกสี่
ครับ
นะครับตัวสีแดงๆนี่จากของ
หนึ่งเก้า เลขของ
ของพี่สาวมันของอาจารย์เทน
อาจารย์เทน อ่าพี่เทนเนาะ
ครับ
อ่าเลขเลขหนึ่งเก้านี่เอ่อ
พี่เทนพี่เทน
ครับ
เป็นเป็นเลขฝันหรือว่าไงครับ
เป็น
เขาบอกเขาฝันได้ หนึ่งเก้า ค่ะ
หนึ่งเก่าตัวเดียวเลย
ฝันเป็นเป็นพี่สาวของ
นี่ก็ฝันแม่นคือกันเด้อ
อันนี้ก็ฝันแม่นคือกัน
ครับ
อ๋
ครับผม
ฝันแม่นแห้ง
อ
แล้วก็
เลขฝันเนาะ
เลขความฝันของน้องเฟิร์นเนาะ
ท้ายสุดเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็คือเลข
เก้าสอง
เก้าสอง
เก้า
ศูนย์
ศูนย์
สองศูนย์
เลขตัวนี้ยังไม่ปล่อย
อืม
เก้าสองศูนย์
ใช่ไหมเพิ่งจะฝันได้ล่าสุด
ไว้
ใช่ครับ ล่าสุดแล้วครับ
มือนี้มือแรก
วันแรกเลยครับผม
มือนี้มือแรกถือว่าหมอโศกดีแห้งเลย
โชคดีแห้ง
โชคดีครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผม
โศกดีมาเอาโค้งสุดท้ายพอดีเลย
มาเอาโค้งสุดท้ายนะครับ
ถือว่า เอฟ ซี ก็โศกดีนำหมู่เฮาคือกันแหละ
ครับผม
อืมไอ้ท่านไหนเนาะฝันหนึ่งเก้า
เนาะ
แล้วก็
เพราะว่าหนึ่งเก้าเราไปได้ไม่ได้เยอะมากเลขหนึ่งเก้าอืม
อ๋อยังไม่มา <chuckles>
เออเพราะเขาเขาเล่าความฝันให้ฟังนะครับไอ้หนึ่งเก้าได้ฝันว่ายังไงนะ
เขาฝันว่าเขาซื้อ อ่า เลข หนึ่งเก้า เป็นตัวสีแดงนี่เลยค่ะ
อืม
อื
อืม แกก็เลยเขียน
ค่ะ
ม
ปากกาสีแดงเลยใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นใครใครเอามาให้เนาะเพราะ
นี่อย่างหนึ่งเก้า
หนูไม่แน่ใจ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
นี่คนบ้านนี่นี่
พี่เป็นพี่
นะ
นี่บ้านหลังนี่
สาวของคน
อื
เพิ่นเพิ่นอาบน้ำอยู่
ม
วันนั้นมาทำคลิปอยู่เนาะพี่แกก็เล่าให้ฟัง
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
มีมีมีอะไรเสริมอีกไหม
ครับ
ก็ ก็ถือว่าเราโชคดีแล้วแหละ ได้มาเอาตัวเลขโค้งสุดท้ายกับน้องเฟิร์นเนาะ
ครับผม ครับ
อืม
ที่เป็นเลขความฝันฝันมือขึ้นก่อน
ขึ้นก่อน
ครับ
จริงๆเราว่าจะมาเขามีงานวันนี้แต่ฝ่ายข่าวของเรานี่ฟังผิด
อืม ใช่
เมื่อวาน
มือมือหมู่ว่านเขามีงาน
งานก็เมื่อวาน
งานงานพลัมหมู่
ก็เมื่อวาน
อ่า
ว่านแล้ว
นะครับก็
อ๋อ
อ่า
น้องเพื่อนมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีอ่า
ไม่มี ก็
อ่ะก็ฝาก เอฟ ซี ตัวนี้แหละเนาะเลข
ฝาก เอฟซี
ค่ะ
ความฝันนี่แหละนะครับ
เป็นเก้าสองศูนย์นะครับผม
อื
เก้าสองศูนย์ของน้อง
ม เก่าสองศูนย์
ครับ
เฟิร์นนะครับคุณผู้ชมอ่ะถือขึ้นให้พี่น้องเพิ่นอีก
ครับผมครับ
ครับผม
เอ่อสรุปอีกครั้ง
โปรดใช้
อ่
หนึ่งเนาะ
วิจารณญาณในการรับชม
า
นะครับก
นะครับ ดูเพื่อเป็นแนว
นี่นะครับ
็
ทางนะครับผมออกไม่ออกก็จะว่ากันนะครับ
คุณผู้ชม
เอฟซี
ครับไม่มี
นะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมกับต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะ
ไม่ว่ากันนะครับ ครับ
อื
ครับ ของเอ่อพี่เฟิร์นนะครับผมคนเป็นเจ้าของความฝันด้วยเป็นเจ้าของความฝันโค้งสุดท้ายนะครับผมสุดท้ายจริงๆเลยนะครับผม
ม ครับผม
เอฟ ซี ถ้าถ้าดูแล้วก็รีบๆเลยนะครับผมถ้าชอบก็จัดเลย
ครับ
อืมอืม
จัดเลยเพราะว่าเป็นหน้าที่สุดท้ายแล้วแหละ
นะครับผม นาทีสุดท้ายแล้วนะครับผม
ที่จะลงคลิปเนาะ
ไม่มีตัวเลขไหนจะเปลี่ยนแปลงอีกแล้วสำหรับต้นมะขามยักษ์
เนี่ย เดี๋ยวมาเอาคลิปอีกที่หนึ่งก็คือ
หลังห้อยออกหลังหวยออกครับผม
คลิป หลังหวยออกคลิปแก่บนนี่ยังก็ว่าอีกทีหนึ่ง
แก้บน เอฟซี
ครับผม
ของเราก็ค่อย
นะครับ
ครับ
ติดตามต่อ
เอฟ ซีคอยติดตาม
ก็
ไปเรื่อยๆ
ตอนต่อไปนะครับ
ครับผมครับยังไงก็ขอบคุณน้องเฟิร์นมากๆนะครับผมขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณ
ค่ะ
มาก
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณ
ผมสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับนี่คือ
ครับ ได้มาจาก
น้องนะครับที่ถูกหวยนะครับจนได้ต่อเติมบ้านแล้วก็ได้สร้างบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะพา
ความฝันหรือว่า
เอฟ ซี นะครับไปส่งตัวเลขรถที่น้องซื้อมาใหม่นะครับคือน้องเฟิร์นนะครับซื้อมาใหม่
คนมีเซนส์อะไรประมาณนั้น
เลขทะเบียนรถก็คือหก
เหมือนกับอยากรู้
สองแล้ว
หรือว่ารู้ล่วงหน้าว่าเลขมันจะออกตัวนี้
หกสองแล้วก็หกเจ็ดนะครับคุณผู้ชมหกสองแล้วก็
แต่ว่าพักหลังๆไปหายไปไหนมา
หกเจ็ดนะครับส่วนใครนะครับอยากติดต่อนะครับคือน้องเป็นอ่า
ไปวัดของ
เป็น
เอ่ออาจารย์อะไรนะผมลืม
อะไรนะผู้ฝึกสอนในเรื่องการเต้นนะครับคือแดนเซอร์นะครับ
อาจารย์เจ อาจารย์เจ
ใครต้องการติดต่อแดนเซอร์หรือติดต่อวงดนตรีก็สอบถามน้องเฟิร์นได้นะครับก็คือเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยนะครับบอกว่าดูจากช่อง YouTube Khon Surin TV ก็จะได้ลดหลายเปอร์เซ็นต์อยู่นะครับบอกว่าดูจากช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับก็จะได้ลดหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เด้อสำหรับน้องเฟิร์นนะครับลองก็ติดต่อสอบถามดูน้องได้นะครับเป็นผู้ฝึกสอนแดนเซอร์ด้วยนะครับ อ่ะส่วนเลข ทะเบียนรถน้องนะครับ
โอ้ยไปรับคือตาย
นี่เลยนะครับคุณผู้ชม
ต้นบ้านนี้เนี่ยคือปกติแถวๆนี้มันจะเป็น
เนาะ
อะไรนะของเก่าเยอะ
อ่ะก็ขอบคุณนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับ
เพราะว่าที่ขุดกอง
ทางช่อง
ลอกกองก็ไปเจอกันเยอะแยะเลยเนาะ
YouTube นะครับ Khon Surin TV นะครับฝากกันกดไลค์
เอาช่วยเล่าความฝันที่ได้นี่เล่าให้ฟัง
กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ว่าที่โชคเจอจะบ่อย
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ โลกคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ